สำหรับกากไปเทพ อี พี สาม วันนี้เราก็จะมาอัปเดต ไอ ดี ของพี่กัน อ่า ไอ ดี ของพี่ พี่ได้ไปเอ่อทำเอ่อ ดักวิงนะ ดักวิง stack ก็ สาม เอส หมดทุกช่องเลยนะ แล้วก็ buff อ่า buff หัวกะโหลกเนาะตามนี้เลย ไม่ได้ทำดักวิงเพื่อไปลง trial อ่า แล้วก็ได้ทำนะเอ่อโกคูด้วย โกคูพี่ก็ อีโวมานะ ก็ได้ buff พายุเนาะ ก็ stack สาม เอส หมดทุกช่องเหมือนกัน แล้วก็ได้เอ่อตัวใน trial มา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่รู้จักชื่อ แต่ตอนนี้พี่ทำตัวนี้อยู่ที่ สอง เอส ทุกช่องนะ อ่า แล้วถ้า Evo ขึ้นไปล่ะ มันจะกลายเป็น สาม เอส ทุกช่องเลย แนะนำให้หาด้วยนะ ตัวนี้แนะนำให้หาเลย เก่งครับ เก่งตัวนี้ ก็ ไอ ดี พี่ก็ตามนี้นะ ที่เราไปหามาตอนนี้ก็มีตามนี้เลย ก็หนวดขาวก็พร้อมที่จะทำนะ แต่ที่พี่ยังไม่ทำ เพราะพี่ยังไม่รู้ว่าจะเอามันไปทำอะไรดี พี่ก็เลยยังไม่ยุ่งกับมันเฉยๆ ก็ตอนนี้เราจะไปลง trial กันให้ดูเลยว่า แล้วก็ตัวจาก trial ก็คือตัวนี้ครับ ไม่รู้จักชื่อนะ พี่ไม่รู้จักชื่อ แต่พี่สุ่มได้ buff อ่า ปังตอมา มันสามารถเอามาแลกตรงนี้ได้นะ เหรียญที่เราไปลงทุกๆอย่างมันสามารถเอามาแลกตรงนี้ได้ เดี๋ยวพี่แลกให้ดูสดๆร้อนๆเลย อ่ะ แลกนะครับ อ่ะ แลกไปอันนึง โอเค แล้วเราก็จะได้เป็นคัมภีร์ อ่ะ อยู่นี่ คัมภีร์ตัวนี้สามารถการันตีได้ตัวละครเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวดู อ่า นี่ครับ ได้ตัวละครนะ ที่ทำให้ดูเลย อ่ะ แล้วก็พี่จะมาทำวิธีการโซโล่ด่านนี้นะครับ อ่า มันจะเป็น buff อะไรก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องเป็น buff เหมือนพี่อย่างเดียวก็ได้ คือ buff อันนี้ก็ได้ คือถ้าน้องมี buff แบบรุ้งขึ้นไปอันไหนก็ได้ครับ ไม่ ไม่ต้องซีเรียสนะ ก็ไม่ต้องซีเรียส แต่เลเวลอะ เลเวลที่พี่ลงอะพี่ทำเลเวลไว้ห้าสิบ แล้วพี่ค่อยลง ก็ด้วยการที่เอาตัว อี เอ็กซ์ พี ให้กินครับ เนี่ย เนี่ย คนนี้ครับ เอา อี เอ็กซ์ พี ให้กินนะ อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดอันนี้กันต่อเลย ดูมันจะได้ตัวเปล่า ไปลงมานะ อ่า ไม่ได้ตัวก็ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆก็ได้ของมา ก็ ตัวละครที่พี่จะใช้ลง ก็เดี๋ยว อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เอาตัวนี้ไว้หน้าเลย แล้วก็โซโรนะ โซโรอยู่ไหนเอ่ย ก็มีแค่นี้นะ ก็ไประดับง่ายพอระดับยากไปไม่ไหวนะเดี๋ยวพี่โซโล่ให้ดูเลย อ่า พอเราเข้ามาใน map แล้วนะ เราเข้ามาใน map ก็เดินไปข้างหน้าเลยครับเดินไปข้างหน้าเลยเราจะเล่นหน้าหน้าหน่อยนะอ่ากดคูณสามไป วางตัวเงินครับ ตัวเงินวางไว้หน้าสุดแล้วนะพี่อ่ะ แล้วก็กดเริ่มได้เลย วางตัวเงิน พี่จะวางตัวเงินสามตัวก่อนนะ อ่ะเวมนี้พี่วางได้สามตัวนะอ่าแค่นี้ แล้วก็เราก็จะมาวาง เอ่อ Dark Wing ไว้ตรงนี้ Dark Wing ไว้ตีตรงนี้เลย วาง Dark Wing แล้วก็ เตรียมตัวไปอัพนะเตรียมตัวไปอัพเลย วางตัวก่อน แล้วก็อัพไปหนึ่งขั้น แล้วก็ wave wave สี่ก็กดอันแรกไปนะแล้วก็วาง Dark Wing ไว้ตรงนี้หนึ่งตัวและ Dark Wing ไว้ฝั่งนี้หนึ่งตัวแล้วก็อัพตัวละครเราเลย แค่นี้ครับ ก็ ขั้นนี้ก็แนะนำให้อัพ Dark Wing ได้เลยอ่ะอัพอีกสอง อัพหมดเลยนะอัพสามตัวเลย Dark Wing ก็ยังกันเอาอยู่อยู่ Dark Wing เราแรงอยู่แล้วนะ ไม่จำเป็นต้องไปหาไม่ต้องไม่จำเป็นต้องไปทำไอ้ต้นไม้นะไอ้ที่ เพราะมันยังลงไหวอยู่อ่ะอัพไปครับอัพไป แล้วอัพไว้ตัวละสองขั้นก่อน wave หกตัวละสองขั้นนะจะได้กันไหว อัพเงินต่อ แล้วก็อัพเงินต่อเลย อ่าอัพเงิน แล้วก็อันนี้อัพขั้นสี่เลยอันนี้เอออัพขั้นสามอัพขั้นสามพูดผิดพูดผิดขั้นสามนะ อัพขั้นสามทุกตัวเลยนะแล้วก็เราก็จะไป ฟาร์มเงินกันละ ต่อจากนี้ก็ฟาร์มเงินฟาร์มเงิน เลือกอันแรกอย่างเดียวนะการ์ดนี่ไม่แนะนำให้เป็นเลือกอันอื่นเลยนะ แค่นี้ครับก็ฟาร์มเงินไปเรื่อยๆจนกว่า จะฟาร์มเงินเสร็จครับ ขอแค่เราต้นเกมให้ไหวก่อนนะตอนนี้ก็ดูตัวหลุดก่อนไม่มีนะไม่มีเลย ก็เราอัพเงินใกล้ตันแล้วนะ wave หน้าก็ wave นี้ตันละ ที่เหลือก็อัพ Dark Wing อย่างเดียวละแล้วก็โซโรโซโรถ้ามีเงินก็เอามาวางไว้ตรงนี้เลย ตรงนี้นะ โอเคแล้วก็เราจะวาง Dark Wing ไว้ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง ตรงประมาณนี้นะ แล้วก็พี่ก็จะเริ่มอัพ Dark Wing ตัวนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ เน้นอัพสองตัวตัวซ้ายกับขวาก่อนนะซ้ายกับขวาตัวสุดอย่าเพิ่งไปอัพสองตัวกลางนะเก็บมันเอาไว้ก่อน อ่ะโซโลตัดโล่แล้วนะโซโลเริ่มทำงานละตัดโล่ละ แล้วก็ อ่ะดาร์กวิง อัพดาร์กวิงสองตัวท้ายเลย สองตัวอยู่ข้างนี่สำคัญนะอ่าจะเป็นตัวกันให้เราอย่างดีเลย ตัวนี้มันจะตีครอบตรงนี้ทั้งสองฝั่งเลยตัวนี้ก็กลางฝั่งนี้ไม่ให้ออกมาเพราะว่าตัวนี้ก็อยู่ข้างหลังละอ่ะ ไม่ไม่ใช่ปัญหาเลยตัวนี้อยู่ข้างหลัง แล้วการที่เราจะกด skill ของดาร์กวิงต้องรอให้ damage หนึ่งล้านก่อนอ่ากดเลยครับนี่ครับ damage มันอ่ะดูดิ damage หมื่นเจ็ดนะระยะห้าห้า ตี สองจุดเก้า วิเอง แล้วก็ดาร์กวิงตัวนี้ก็กดเลยอ่ะแล้วเราค่อยมาอัพสองตัวหน้านะ เราค่อยมาอัพสองตัวหน้า แค่นี้ครับก็รอชนะอย่างเดียวแล้วนะแค่นี้ก็คือรอชนะละ คือดักวิงมันตึงอยู่แล้วไงมันเป็น มันชนะธาตุนะ มันเป็นธาตุลมไง ธาตุลมมันจะชนะ ธาตุน้ำแข็งไง แล้ว ไอ้ TRIAL นี่เป็นธาตุน้ำแข็งด้วย ก็เลยชนะธาตุแค่นี้ครับชนะละที่เหลือก็ รอ รอตัวนี้ตีมอนฝั่งนี้ตายหมดตัวนี้ มันตีเร็วอยู่แล้วนะ สองจุดเก้า วินี่ถือว่าตีไวมากเลย มอนตายหมดแล้วชนะแล้วครับแค่นี้นะ อ่า ก็กราบขอบคุณน้องๆที่รับชมมาถึงตอนนี้ด้วย อี พี สาม ก็จบไว้เพียงเท่านี้ไว้เดี๋ยวเรามาต่อ อี พี สี่ กัน